สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำแตงโมมะนาวปั่นค่ะ ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ น้ำแตงโมมะนาวปั่นนะคะ จะทำให้สดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากๆเลยค่ะ ยิ่งเด็กๆปิดเทอมอยู่นะคะ ก็จะช่วยเราทำเป็นกิจกรรมระหว่างคุณแม่คุณลูกได้ดีเลยนะคะ เอามากินก็อร่อยมากๆค่ะ เย็นชื่นใจ หรือใครจะมาดัดแปลงทำเป็นไอศกรีมก็ได้นะคะ ท้ายคลิปนะคะจะมีแนะนำวิธีเก็บมะนาวค่ะ ให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้นานมากๆ แต่ก็จะอยู่กับเราได้เป็นอาทิตย์เลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะ น้องเลจะมาทำอะไรคะวันนี้
แตงโม แตง น้ำ
น้ำอะไรคะ น้ำแตงโมปั่นใส่มะนาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราผสมน้ำผึ้งนิดนึง ค่ะ ก็จะเป็นน้ำแตงโมมะนาวปั่นนะคะ แล้วก็จะ แชร์เคล็ดลับการเก็บมะนาวให้นานๆนะคะ อันนี้เป็นมะนาวที่เก็บในตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ดีพอแต่มันก็ง่ายๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะล้างมะนาวให้สะอาด
ทำยังไง
นี่นะคะเอาน้ำหน้ามะนาวไปล้างน้ำให้สะอาด
น้องเลยขยับด้วย
อ่าน้องเลขยับด้วย นี่นะคะไหวไหม
ไม่ไหว
อ่ะ ขึ้นมา นะ เสร็จแล้วก็ยัง no no อ่า
เอ้ยไป กัน
ล้างแล้วก็ใส่อันนี้ อ่ะ ล้างค่ะ เราจะล้างให้สะอาดแล้วก็จะผึ่งให้แห้งสนิทนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็มัดเป็นต่อลูกต่อลูกก็ได้ ให้ไม่มีอากาศ มีกันอากาศให้น้อยที่สุด แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น แต่อันนี้คือทำง่ายๆก็คือใส่ถุงซิปล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็ไล่อากาศออก อ่ะ เอามะนาวใส่
ไม่เคยทำกับป๊าป๊าแล้วมีคนมีคนช่วยทำด้วย <laughs>
ทุกคนช่วยทำเหรอคะ
ใช่ น้องเลน้องเลจริงๆน้องเลน้องป๊าป๊าบอกว่าจะทำมะนาวปั่นไง
อืม อ่ะ
นี่
อ่า ใช่ค่ะ ล้างเสร็จเราก็จะเอาจุกตรงอย่างนี้ออกด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีพวกนี้มันจะทำให้เน่า เนี่ยไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเลือก บางลูกออกมาเอาไปทำมะนาวเนาะ
จุ
ใช่ อันนี้จุกอย่างเงี้ย จุกเล็กๆบนหัว ไม่ ไม่มีมันหลุดไปแล้วลูก มันจะอยู่บนนี้ไง
ไหน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็ทิ้งไว้ ในตะแกรงให้มันแห้ง อ่ะ น้องเลกับที่ เราจะไปหั่นแตงโมกันค่ะ เผอิญว่าแตงโมอันนี้ อยู่ใกล้ช่อง อยู่ใกล้ฝาไปหน่อย ตรงนี้เลยแข็งนะคะ แต่ก็ใช้ได้แหละ ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันแข็งมากเลย
อืม เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อย แล้วก็ใส่อย่างนี้
นี่ มันเป็นสีแดงแด
อือหือ
ง
อือหือ หั่นนะ
อ๋อ อ่ะแกะเปลือกก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็หั่นเปลือกเล็กหน่อย เพราะเดี๋ยวเราเอาเปลือกไปทำปุ๋ยนะคะ ชึบ อืม อ่า เม็ดเอาออกนิดนึง อืม
เบ็ดออกนิดนึง
อืม แล้วก็หั่นแตงโมให้เป็นชิ้น เล็กหน่อย ได้ปั่นง่ายๆ อุ้ยแม่
อันนี้มันจะเป็นสีแดงๆเหรอ
ใช่ มันก็จะเย็นช้ำๆหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรหรอก กินได้
กินได้
ใช่ค่ะ
วู้แรงมาก
ใช่ นี่มันเป็นน้ำแข็งไงเห็นไหม <laughs> มาม่าเอาไปใกล้กับตรงด้านข้างตู้เย็นมากไปหน่อย มันก็เลย มันก็เลยเป็น
มันก็เลยเย็น
ใช่ ไปเลยเป็นไอติม เลยเป็นไอติมแตงโมเลยเห็นไหม
เอ้ย จับเย็นเลย
ใช่ อืม ยังไม่กินอันนั้นนะคะ อันน้ำแข็งช่างไป อืม วางไว้ก่อนลูก
มันจะเป็นสีแดงแดงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาเม็ดออกหน่อยๆก็เอาใส่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ อ่า ไม่ ไม่แม่ค่ะ
เฮ้ย
ตื้อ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 
ต้องต้องต้อง เอาทำเปลือกแตงเอา เอาเปลือกเอาเปลือกแตงโมไปทำปุ๋ยได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มันปุ๋ยมันก็จะย่อยนะคะ หรือไม่ก็พวกไส้เดือนที่อยู่ในดินนะ เขาก็มากินแล้วเขาก็จะอึออกมาเป็น ปุ๋ยเป็นสารอาหาร
เลย
ใช่ อ่ะใส่อ่ะมือหนึ่งจับถ้วยนี้ไว้ด้วยลูก อือหือ อ่ะเอาถ้วยวางไว้ตรงนี้
ตรงนี้แล้วมัน
มือหนึ่งจับถ้วยสิคะ มันจะได้ไม่หล่น ใช่แล้ว นะคะ เอาแตงโมใส่ ใส่ไปเลย ได้เท่าไหร่ แล้วก็ เดี๋ยวหั่นมะนาวรอ มะนาวก็ หั่นตรงข้างนะคะ ชึบชึบ อ่ะ ใส่เลยลูก ก็จะหั่นเป็น ชิ้นพูอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่ค่อยติดเม็ดนะ
ให้เต็มเต็ม
ใช่ นี่แล้วก็เหลือตรงกลาง ตรงกลางเดี๋ยวเรามาบีบทีหลัง เอาเลย เอาเต็มแล้วเหรอ อ่ะเต็มแล้วพอก่อน
เอาอีก
อ่ะเดี๋ยวมันจะล้นสิ
ใช่เดี๋ยวมันจะล้น
อืม อันนี้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไป อ่ะ บีบมะนาวลงไป
ดี ไม่ได้ทำเอง
ค่ะ
อุ๊ปส์ มันจะมีสีเข้มด้วย
ไม่ใช่ ใช่
บางอันจะเป็นสีเข้ม
อือฮึ อันนี้ใช้น้ำตา มะนาว มะนาว มะนาวประมาณสามลูก อ่า โอเค เสร็จแล้วก็จะเทเลมอนลงไป น้ำผึ้งลงไป
น้ำผึ้ง
ใช่ น้ำผึ้ง ก็ขูด อ่าทำผึ้งไม่ใช่เลมอน เมื่อกี้เราทำเลมอนใช่ไหม มันก็จะมีเลมอนเหลือนิดหน่อย นี่มาก็จะใส่น้ำผึ้งลงไป
แบบนี้
ใช่ค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไป ใส่เติมน้ำไปอีกนิดนึง
อ่าน้องเรเติม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มาคนๆก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะลูก
เติม
อ่า น้องเลช่วยหม่าม่าจับ มือต้องไปล้างนะ หนูจับ อืม เราใช้กระปุกเล็กไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ไปล้าง
แซ่บมือเลียเลย
เอาเลียเลยเหรอ ฝา อ๋อ ไม่ใช่แต่ฝาสิ ไม่ได้เช็คนะ อ่า
เรียนเรียน
ปิดก่อน อ่า เรียบร้อย ได้แล้ว อืม อ่า น้องเลเอาหลอดอันไหน
ว้า
ดูสิลูก นี่ อ่ะ ถือสองอันก่อน
น้องเลน้องเลจะเปลี่ยน
เทอะค่ะ ชู
มาม่าเอาอันมาม่าขาเอาอันไหน
ค่ะ อันไหนก็ได้ค่ะ
นี่
สองแก้วพอดีเลย อ่ะ เฮ้ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง อันนี้เป็นมะนาวที่ล้างเอาไว้นะคะ เริ่มแห้ง แต่ถ้ายังแห้งไม่สนิทเราก็ใช้ผ้าเช็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าเช็ด เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเนี่ย เราควรที่จะให้มันแห้งสนิท นะคะ เป็นการยืดอายุให้เขาอยู่ได้นานนะคะ ถ้าไปใส่ตู้เย็นเลยเนี่ย ผิวข้างนอกเขาว่าจะแห้ง มันก็จะ เราก็จะเห็นเป็นแบบมะนาวเป็นแห้งๆนะ แต่ข้างในยังพอมีน้ำนะคะ หรือบางทีก็เน่าเลย ถ้ามันชื้นมาก จริงวิธีที่ถูกต้องเนี่ย เราควรที่จะ ใส่เป็นถุงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มัดให้มันเหมือนกับ แน่นๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกนะ เหมือนกับมัดแน่นๆ แน่นๆ แน่นๆ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆเนี่ย แต่ละลูกอ่ะ แล้วก็เป็นแบบ แน่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ ให้ต่อลูกต่อลูกแน่นๆ แล้วก็เอาไปเก็บในกล่อง มะนาวเราจะอยู่ได้นานมากเลย แต่ว่า อืม วิธีการใช้งานกับเก็บเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวก ก็เลยจะเก็บใส่ถุงแรปอย่างนี้นะคะ ก็จะ ก็ยืดอายุได้นานพอสมควรนะ แต่ไม่ถึงกับนานมากๆ เพราะเราก็ไม่ได้เก็บนานขนาดนั้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้แล้วค่ะ ก็จะทยอยใช้ อันนี้ก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เนี่ย แล้วก็ อันนี้เป็นถุงใช้แล้วค่ะ เอามาล้าง เอาไว้ใช้อีก นะคะ ก็จะพยายาม ถ้าใครมีหลอดก็มาจิ้มดูดก็ได้นะ มันก็จะเก็บประมาณเนี้ย ก็พยายามให้มันมี อากาศน้อยที่สุด นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยก็ให้มันแบบอากาศน้อยๆนะคะ มันก็จะเสียช้า แล้วมันก็จะไม่มีความชื้นอยู่ข้างในอะค่ะ พอมันไม่มีความชื้นเนี่ย มันก็จะไม่เน่าไม่ขึ้นรานะคะ ก็จะอยู่ได้นาน
แล้ว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีวิธีอะไรดีๆนะคะ แนะนำกันมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ